ห้าอาหารเช้าถ้าเลิกกิน ผอมไวแน่นอน วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ใครอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้สวยงามดูดี หรืออยากจะแก้ปัญหาใบหน้าของท่านที่มีฝ้ากระจุดด่างดำหรืออยากจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ผมบาง ผมร่วง หัวล้าน เชิญท่านเอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์ในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์นะครับ จากนั้นนะครับก็จะพาท่านไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านั้นนะครับ สังเกตบรรทัดที่สี่ เอานิ้วจิ้ม นะครับ มาติดต่ออาจารย์นะครับ อาจารย์จะมีรายละเอียดและก็ข้อมูลนะครับ มอบให้กับท่านนะครับ สำหรับนะครับ ห้าอาหารนะครับที่ถ้าเราไม่กินได้นะครับ เป็นอาหารเช้านะครับ แล้วก็ผอมไวแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ปาท่องโก๋จิ้มกับนมข้นหวานครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากินทุกวันนะครับ ร่างกายเราก็จะรับนะครับ แป้งนะครับ บวกกับน้ำตาลนะครับ แล้วก็บวกกับไขมันทรานนะครับ หรือไขมันที่มันไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ท่านอ้วนอย่างแน่นอนครับ อย่างที่สองครับ คือหมูปิ้งกับข้าวเหนียวครับ หมูปิ้งนะครับ หมัก น้ำตาลหมักผงชูรสนะครับ เยอะเลยนะครับ ทำให้รสชาติมันนะครับ จัดนะครับ แล้วก็มีไขมันสูงนะครับ หมูปิ้งหนึ่งไม้นะครับ มีไขมันอย่างต่ำๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้นะครับ ข้าวเหนียวยังมีแคลอรี่สูงมากนะครับ สูงกว่าข้าวสวยสองเท่านะครับ ถ้าลดไปนะครับ ผอมลงไวแน่นอนนะครับ อย่างที่สามครับ คือกาแฟ ทรี in วัน ครับ ในกาแฟ ทรี in วัน นะครับ ก็จะมีน้ำตาลและก็มีครีมเทียมนะครับ ซึ่งนะครับในครีมเทียมนี่นะครับ จะว่าไปแล้วนะครับ ก็นะครับมันช่วยให้รสชาติมันอร่อย แต่นะครับไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำตาลกับครีมเทียมสะสมนะครับ เอาไว้นะครับ จนกระทั่งมันเปลี่ยนเป็นไขมัน ก็ทำให้มันอ้วนง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรางดตัวนี้ไปนะครับ ผอมแน่นอน อย่างที่สี่ครับ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้นี่นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าน้ำเต้าหู้ที่เขาขายกันอยู่ริมถนนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์ของนะครับ เต้าหู้น้อยมากนะครับ นอกนั้นนะครับก็จะมีนะครับ แป้งนะครับ แล้วก็ใส่นะครับน้ำตาลเยอะๆ เราก็จะได้แต่แป้งกับน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวทำให้น้ำหนักตัวเราขึ้น แล้วก็ อ้วนขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เรางดได้นะ ผอมอย่างแน่นอนครับ ห้า ขนมปังปิ้ง ทาเนย ตัวนี้นะครับ ก็ มีแต่แป้งกับ มาการีนนะครับ และบางทีบางคนโรยน้ำตาลด้วยนะครับ แล้วก็หั่นยังไม่พอนะครับ ราดไปด้วยนะครับ นมข้นหวานนะครับ ลดงดอย่าไปกินนะครับ ก็จะทำให้ท่านผอมไวมากครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์กดหัวใจนะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะครับ และนะครับคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ว่าทำได้ไหมนะครับ แล้วก็แชร์ออกไปเป็นบุญครับ แล้วกดติดตามเอาไว้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ